โอ้โหโหโห เจ็บคอมากเลยโห โหโห โอ้โหโหด้วยความที่ไม่ได้จับไอเดนมานาน สงสัยจะต้องวอร์มแมรี่ต่อ มาแมรี่มาดามเรดมาดามเรด วิเขามีไวน์ด้วยอ่ะเอาไวน์มาดีกว่า เออเราบินไปหาเขาให้เขารู้เลยว่าเราคือตัวอะไรเราจะเฉ ง้ออันไหนขอลองชิมหน่อย ไหนดูหน่อยอีเหม็นมากแกกินไปเลยนะอีโบ โอเคว้ายตายแล้วแพทมา โอเคกดค่ะ แพทมา อนาถแน่โอ้แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าเสียงกึกกึกกึกนี่คืออะไรเสียงพัดลมอากาศในประเทศไทยมันร้อนเนาะอืม ตามนั้น
อ๋อเหรอ
อืม เออ อ่ะปะโหลดเกมแบบยั่วๆอีกหนึ่ง อี เอ โหลดเกมแบบอู้ยั่วยั่วอ่ะอายุอู้ยั่วอู้ยั่วยั่ว อู้อู้เออเออ
เป็นอะไรมากไหมคะ
ไม่ได้เป็นไรนะเราเราเราเป็นคนปกติ
จริงเหรอ
จริงสิ
ไม่เชื่อ
จริงสิ
คนอย่างมึงเราจะปกติไม่จริงหรอก
จริงสิ
ไม่เชื่อเว้ย
โอ้ยอีหอยตบไหม
ขอโทษละกันนะ
อืม
จะไม่พูดละค่ะ
จ้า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  อุ้ย ไปทีมงานก็ทำงานไปซะไม่ต้องไปยุ่งฉัน โอเคแล้วก็กลับมาฝั่งเรานะจ๊ะเราก็แบบเนาะไปบ้านไปบ้านอ่ะบ้านบ้านบ้านเล็กเขาเรียกว่าบ้านเล็กใช่ไหมร่อย
ใช่ป้าเล็ก
ตาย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 อีโมเอมิลี่ได้เยอะอืมได้เอ็ดมากไหม ได้เยอะได้ได้เอ็ดบ้างไหม โดนไปหนึ่งดอลแล้ว ไม่เนอร์นะคะ ซีดอนคาริซาร์ไม่รู้ซัน
มึงเป็นอะไรบ้างไหมเนี่ย
กระจกว่าวนะคะ ล่าสุดกระจกว่าวมาแล้วนะคะ รู้สึกไม่ดีเลยค่ะแพทมาอยู่ตรงนี้รู้สึกไม่ดีเลยค่ะรู้สึกเหมือนใครมาเก็บนะคะเก็บแบบ เก็บ เรียกว่าอะไรนะ เก็บบงใช่บงคือบงนะอืมบงเชียงบงเชียงบงทางอ่ะเออไม่โดนนะไอ้เพชร อันนี้ไปกินเนอะเออว้ายตายแล้วยังไม่เตะทำไมคนแบบนี้นะ เอาแผลไปเลยเอาแผลอ้าวเอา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 โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนต้องโดน
ตีก็ไม่โดน
ไม่โดนก็ต้องโดน แพทจะเอายังไง จะเอายังไง เธอจะเอายังไงอุ้ยโดนไปแล้วหนึ่ง อี เอ เป็นยังไงล่ะ
เดินบ้องไปเลย
แกไม่รอดแน่แพทแกโดนไปหนึ่งรอบแล้วแพทเอ๊ะเอ๊ะแล้วที่ยังไงเอ๊ะโอ้มีการ cancel ให้ด้วยใจดีจังเลย
มาเลย
ป่ะ
โอ้ยแคนเซิลเฉย
ไม่ใส่อุ้ยเดี๋ยวนะเป็นร่องอย่างนี้เลยเหรอลูกมันมาเป็นร่องอุ้ยเดี๋ยวแคน
ไปคงจีน
อืมมัวแต่มองตูดนั่นแหละตาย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 เวรกรรมละเอ็มม่า ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ยฮะ
เอ
น่าน่าน่าทนเกินไปแล้วไหม
เอเอมา
อ้าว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 ไม่หยุดไม่หยุดไม่หย่อนสักพัก
ว่าจะ
สักดอกว้ายตายแล้วแม่โอ้ยลืมไปเลยว่าเราเอามันลงมา กด emote แบบนี้ใช่ไหม เอ็มมาจะเอาแกฉันจะเอาแกอุ้ยตายแล้วไปโดนอีกแล้วงกอีเดมมันแกงกูแน่ๆเลย ปล่อยแม่สาวเออแม่มดสาวไปแม่สาวพ่อเนี่ยปล่อยแม่มดสาวไปฉันจะเอาคนเดียวคือเอ็มม่าฉันเล็งเอ็มม่าคนเดียวแล้วฉันฉันเกลียดแกเอ็มม่าฉันเกลียดแกมึงมานี่นะอีเอ็มม่ามึงคิดว่ามึงสวยมึงสวยมากเหรอหืมหืมโดนกูโดนกูเล่นตูดมึงมานี่กูอัดตูดแบบยั่วๆโดนอัดตูดแบบยั่วๆมึงลงไปเลยนะห้องวีอ่ะเมื่อกี้ใครกด emote ใส่กู สีขาวซะด้วยเมื่อกี้ใครกด emote ใส่ฉันฮะใคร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 แกไงใช่แกไงใช่แล้วใครพังเก้าอี้ต่อหน้าฮันเตอร์แกไงใช่แกนั่งเก้าอี้ไปเลยจะบอกฉันบ้าก็ได้ฉันเกลียดแก ว้ายตายแล้วชะนีโพ ว้ายชะนีโพหัวมาอีกแล้วมึงเกลียดมากอะไรในตัวเหี้ยอะไรนี่ โดนไปหนึ่งดอก โอเคไปเจอว้าย ชะนีตบกู มึงโดนไปหนึ่งแผลสิคะว้ายแต่แล้วนี่กด emote สิกูว้ายว้ายอยู่เดี๋ยวนี้นะให้เธอตบฉันมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงมานี่อีแพทโอ๊ยเจ็บยังไม่เตะอีแพทมึงก็ตบร้ายต่อไปมึงก็ตบร้ายต่อไปมึงก็ตบ ร้ายต่อไป โอ๊ยโดนตั้งดอกกูขอร้องเลยกด emote กด emote สิย่าแบบนี้ก็โดนพาเพราสแล้วนี่คืออะไรฮะย่ามีย่ามีย่ามีสิ่งที่เขาเรียกว่ากระจกนะมึงอย่าเอออีสัตว์อืม ส่วนตัวที่มันอยู่ข้างล่างนะมันคือใคร หืมมันคือใครมันยังมีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างใช่ไหม ไม่รู้อะ ไปข้างบนดีกว่าอย่ามองมันหิวกัน มึงมานี่เลยมึงอยู่ไหน อีแพทตัวดีมึงมานี่ นักวัตถุโบราณเธอยังไม่เท่าไหร่นะเธอก็ยังฉันฉันพอจะปล่อยเธอมีชีวิตรอดไปได้อยู่ อันนี้นั่งเก้าอี้นี้เลย ส่วนเอมิลี่นะ <laughs> เอมิลี่ ฉันปล่อยแกไปตอนต้นเกมนะใช่ไหม ใช่ไหมนะ แล้วไปอีไปเจอ วิ่งฉีกไปนู่นเลยจ้า ไม่เป็นไรเอาอีเอมิลี่ก็ได้ อันนั้นเอมิลี่แล้วเปล่าวะ ตัวอะไรเธอคือตัวอะไรอ๋ออ๋อไม่ใช่เอมิลี่มันคือตัวที่เขาเรียกว่า เอ่อปลวกพอมันกินไม้น้องปลวกน้องปลวกช่วยเพื่อนแล้วเหรอลูกน้องปลวกลูกน้องปลวกย่ามีน้องปลวกย่ามีบิงนะคะ ส่วนแพทนะเธอก็ไม่น่ารอดหรอกนะฉันเป็นกระจกนะ มานี่เลยนะฉันใช้เสียงอ่อนโยนเพื่อแกเลยนะฉันกลัวแกจะร้องไห้ฉันกลัวแกจะกลัวฉันไม่อยู่ดีนี้อีแพท โอ้ยอย่าไม่เต้เจ็บมากเลยเจ้าครันตีดักไม้ไปหนึ่งดอกเป็นไงล่ะ ส่วนทางนั้นน่ะคนที่ชื่อคนสวนน่ะเมื่อเธอโอ๊ยตายแล้วเขาช่วยกันแล้วไม่เป็นไรคนสวนเธอได้เธอตายอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยเจ็บคอก็เจ็บภาคก็ภาค
เยี่ยม เอมิลี่นี่ก็อยู่เก่งเหลือเกินกูเกลียดเออช่างมันเถอะเนาะ ก็โอ๊ยไป กูเกลียดมา
กี่นะมาท
สักครั้ง
ไม่มีใครกดไลค์ให้ไว้เลยไม่มีคนกดติดตามด้วย
สักครั้งมึงอีกแล้วมึงอีกแล้วมึงมานี่มึงตีกูแล้วที่เท่าไหร่กูแค้น
เย่ ว่าอุตส่าห์ทำอุตส่าห์ทำคลิปลงบ่อยๆก็ยังไม่มีคนติดตามเออไม่เป็นไรเดี๋ยวทำดูนานๆก็น่าจะมีคนติดตามแหละ
สงบสติอารมณ์นะจ๊ะ
อืมยังมีความมั่นใจในตัวเอง
ส่วนอีนี่มึงไม่อะไรกับเพื่อนมึงมากไหม โอเคจ้ะลุกขึ้นมานั่งพี่กับเพื่อนนะ โอเคนั่งพี่กับเพื่อนนะจ๊ะเด็กๆส่วนอันนั้นมาอะไรฮิวตัวหน้าให้แบบนี้เหรอเคยเกรงใจให้พันบ้างไหมหืม ไม่เป็นไรกูเอาไปเจอไปนั่งก็นั้นต่อได้แล้วใครมันจะพังไม้อีกไหมอืมอืมอืมเอามามึงมามึงมาว้ายชะนีตบกูอ้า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 เอ็ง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 ว้ายว้ายว้ายอีแพท
เดี๋ยวพังเองค่ะ ไปเลยจ้า ว่าไปเลยเย่บ้งสามจะเป็นสิ่งเอไม่ได้จะเปิดไลฟ์บ่อยๆนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ หรือว่าบ้งหนึ่งนะเอ้ยไม่
อีแพทมันเป็นเพราะมึง อีแพทไปไหนวะเออช่างแม่งแหละอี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 เอมิลี่ อีมิลี่เดี๋ยวโอ้ตายแล้วแพทช่วยเออเนี่ยแพทไหนๆกูก็เจอตัวมึงแล้วมึงมานี่นะอีแพท มึงคิดว่ามึงสวยมากเหรอโอ้เอมิลี่มารับแผลเพื่อนเหรอในเมื่อแกมารับแผลเพื่อนแบบนี้นะแกก็ตายไปแทนเพื่อนเลยสิตายแทนเพื่อนเลยเอาไหมฮะเออ
ไม่เอาได้เลย
รับแผลให้เพื่อนขนาดนี้ก็ตายไปแทนเพื่อนเลยยังเสียอะไรอีก มึงมานี่อีเอมิลี่กูแค้นมึงแล้ว คนที่กูแค้นมักจะไม่รอด คนที่กูเกลียดที่หน้ามักจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ต่อไปเข้าใจนะมึงมานี่เลยอีเอมิลี่มึงมานี่เอมิลี่ได้เยอะเอมิลี่ได้เยอะ
ดูค้างกูได้เลยเฮ้ยไว้รอเจ็บ
ค่อยจีบอ่ะค่อยจะบะให้บะฮื้ออภัยเจ้าแล้วเออ อู้กำเมืองก็บะทอกบะทูกอีนี่ก็อีนี่ก็โอ้ยบักควายตายมึงตายมึงตายเอมิลี่เอมิลี่มึงตายมึงตายหืมส่วนนั่นส่วนนั่นส่วนนั่นมึงตาย
ไปไปแล้วจ้า
คูดาวเสร็จแล้ว
ไว้เจ็บคอ
มึงมาเลยกูคูดาวเสร็จแล้วมึงมามึงมาอะไรของมึงอะไรของมึง
กูตายแน่เลย
และอีกอีกตัวนั้น กูไปตีโดนใครวะอ๋อทุกคนแหละมา เอมิลี่ไดเยอร์และอีหมอชื่อแกคือเอมิลี่ใช่ซึ่งอาชีพแกคือหมอมึงตาย ยังไม่ตาย phase สองเออช่างแม่งแหละ ให้เพื่อนมันไปเล่น phase มันส่วนอีนี่น่ะอ้าวเป็นนางเก้าอี้ของคนนั้นไปเลยสิจ้าไว้ไว้วนวนวนเก่งซะเหลือเกิน
มึงโดนพับไม้ใส่แน่อีหอยนี่นะ
เพื่อนมันก็ไม่รอดหรอกค่ะ
โอ้ย
เกลียด จะพับไม้ก็ดูมาตาม้าตาเรือด้วยนะจ๊ะ
ดูแล้วนะมันจะสแตน
อย่าเพิ่งพับแบบแบบนี้
ขนาดนี้มึงโดนไปโคนอีมานะ
ตายแล้วพับแบบนี้ถูกต้อง แต่ขอโทษนะจ๊ะอย่านะอย่าพกบิ๊กเออ
เธอแล้ว ไปเลย เลยไปเลยไปเลยไปเลยว่ายมันบิงติดว่ายมันบิงติดว่ะ
ทุกคนทำเป็นไม่เห็นด้วยนะคะ
มันบิงติดมา บิงติกว่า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 บอกสถานกับตัวแมรี่เดียว
มัน ถ้าเป็นไม่เห็นด้วยนะ มันคืออุบัติเหตุ
แมรี่ไก่โว้ยโว้ยแต่ว่าแต่ว่าโว้ย
ร้ายแรงอีกอย่างหนึ่งที่ เมนแมรี่ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันทุกทุกทุกคนเลยด้วย
เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวมันวับมาทุกคนหนีไปว่าไปก่อนแล้วโอ้ยไม่อยากได้
ไม่ใช่แค่เมนแมรี่นะคะ จงทำใจบริโอ้ยมึงมาแผลเพื่อนอีกแล้วอีควายมึงมาตายเลยมึงมาตายเลยมึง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 แค้นกูแค้นมึงแล้วกูแค้นมึงแล้วมึงทำตัวจะอี้นะมึงทำตัวจะอี้นะมึงมามึงมามึงมามึงเก่งมากเหรอมึงเก่งมากเหรอมึงมึงช่วยเพื่อนขนาดนี้มึงเก่งมากเหรอมึงมาสิมึงมาสิมึงมาสิกูมีกระจกกูจกกูคาดาวคูดาวเหี้ยคูดาวโอ้ยมึงมึงไปห้องนี้ไปห้องนี้เขาจะพูดไปไปเคยดูไปไหมบังไหมฮะฮะ
เฮ้ย ว่าโอ้ยไม่เจอค่ะ ค่ะ เปลี่ยนอารมณ์ชั่วขณะเลยเนี่ย
มานี่หิวหิวหิวหาพ่อมึงเหรอหิวหาพ่อมึงเหรอมึงมามึงมามึงเจอกูเจอกูมึงเห็นมึงมึงเห็นกูไหมมึงเห็นกูไหมมึงเห็นมีดในมือกูไหมมีดในมือกูมึงเคยเกรงใจไหมมึงไม่เคยเกรงใจหันกันเลยอีพวกเซอร์เฮ้ย มึงเป็นไรมึงมันมึงมานี่ กูล้างแค้นมึงนั่งเก้าอี้ sit down please แล้วนี่มันคืออะไรมึงรักเพื่อนมากใช่ไหมอีเอมิลี่มันเฟสสองมึงไปอีนี่ก็พับไม้ไม่ดูตามมาดาเลยอีกแล้วอี
อารมณ์
ได้นี่เหมือนกันนะคะอุ้ยกระตุกอ๋อสาธุโมทนาโอ้มึงอีนี่ก็เหมือนกันอีนี่ก็เหมือนกันอีนี่ก็เหมือนกันมึงมาเคยแบบนั้นมึงมาเคยแบบนั้นไอ้บักควายมึงมันจะไอ้บักควายไม่โดนมือเดี๋ยวมึงหิ้วเพื่อนมึงหิ้วเพื่อนด้านนั้นมึงหิ้วเพื่อนด้านนั้น มามึงมาสิสักคนสักคนมึงมามึงมา อีแม่มดมึงบงซ้ำใช่ไหม คอยดูมึง บงสามเดี๋ยวจะแค่ไหนกันเชียวฮะ
เออชอบมาเรือเดี๋ยวว่าเจียเขาเฮีย
กูชอบมาก พ่องตายไว้ตายแล้วไม่โดน
เนียไม่ช่วยแล้วโอ้โหเนียไปก่อนนะบ๊ายบาย
ตายจริงๆเลยทีนี้ อีรอเรียกคนละคนละเกมว้ายแต่แล้วคนนั้นลุกได้ไม่เป็นไร อีแพท พับไม้แต่คนแบบนี้เหรอไม่มีมารยาทเลยไม่เป็นไรนะจ๊ะถือว่าเสียไม้แบบสวยๆไปอีกหนึ่งมันมีมันมีข้าวหลามไหมไม่มีข้าวหลาม
แพทกูจะไปช่วยมึงเองกูรอเกาะ แล้วว้า
What are you doing
ว
What are you doing หรอ คิดว่ามึงจะเสกอ่ะเกราะทันหรอพ่อมึงก็ช่วยมึงไม่ได้นะเกราะของพ่อมึงมันช่วยมึงไม่ได้อีหอยไม่เป็นไรค่ะรีบไปเนาะ
อีแมรี่กูจะไปหักคอมึงตอนมึงนอน
เร็วรีบๆลงมาเร่งเฟสเพื่อนด้วยเดี๋ยวกูเอาอีนี่ไปตายก่อน มาเอ็มม่ามึงไปตายกับกูก่อนไม่เดี๋ยวมาเร่งเฟสกันตรงนี้ก็เอามันว้ายแต่แล้วชะนีตบ
โอ้
ตบชะนีกลับสิเออ
โหอิสระเป็นของกู ไม่รอดแล้วอีกเลยเอ้ย
อีนี่ก็เบิ้ลกันอีนี่ก็เบิ้ลกันซึ่งตึงซึ่งตึงขนาดมึงมามึงมามึงเจอกูมึงเจอกูมึงเคยเก่งใจหันกัน มาเคยเก่งใจหันเลยเดี๋ยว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 เสียบ่งไปแล้ว
ว่ารอดแล้วโว้ยว่ารอดแล้ว โอ้โหจะไม่ได้เสียบ้องตีบแล้วกัน
เดี๋ยวเห็นไหม เห็นนะเห็นนะว้ายกระตุกว้ายว้ายว้าย เป็นไงเป็นไงมึงเจอฮะ ฮะกูเล่นจริงกันมึงมามึงมามึงตายแล้วมึงตาย
วายอี อีอีคนเป็นโรคฟินซินโดรมวะ
มึงมาเลยมึงตายจริงไหม
สักวันกูจะบินไปตบหน้ามึ
อืม หิวนะด้าน
ง
หิวนะด้านด้านไม่โดนชะนีมึงมานี่นะมึงยังไม่ได้สักเฟสใช่ไหมเออมึงมามึงไม่ได้สักเฟสมึงก็มาว้ายตายแล้วมันชะนีไปไหนแล้ว
อาชอบวิชาชนีหลบหลีก
โอ้มีอยู่ตรงนี้เล่นกลเก่งนะแกนะ ไม่เป็นไรย่ามีนี่
แม่อยากตัวไว้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกระจกกูแย่กว่าเดิมอีกมึงมา
ว่าว่า
อย่าไปเตะ
ว่า
พับไม้ไม่เคยมาสักรอบเลยนอกจากรอบที่แล้วที่กูอุ้มเพื่อนอยู่
ตัว
ไม่ได้อุ้มสีเพื่อนล้มใจตอนนั้นเออช่างมันเถอะมึงมานี่ค่ะอ๋อแพทกด emote กูเปลี่ยนคนและอีแพทมึงมานี่กูเลงมึง คนที่กด emote ใส่กูต้องต่อยเท่านั้นนะคะ
แล้วมึงจะเป่าไฟทำไมวะ
มัน มันต้องต่อยเท่านั้นนะคะมันคือการแบบว่านะ ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลบหลู่แมรี่ กด emote ต่อหน้าแมรี่แบบนี้มันไม่ดีเข้าใจนะคะ มา มาเจรุซานะคะไปใจกันนะคะ ห้าเครื่องหลุมไม่มีอยู่จริงอ้าว ไม่ปั่นกันสักเครื่องเลยหมดแต่ช่วยเพื่อน ความหวังดีและทีมเวิร์กมันคืออะไรมันคือความตายไงอ่ะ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  ส่วน
สะใจมากเนาะอีเมลี่
แกนะ นักวัตถุโบราณ แกก็คือศพรายต่อไป อ่ะอ่ะอ่ะแกคือศพรายต่อไป จะว่าไปมันอยู่ไหนวะ
แม่งก๊อปคำคนอื่นว่ะแย่มากแย่มากเลยก๊อปช่องอื่นเหี้ย
อ๋อกูเห็นนะมึงละมึงมานี่อีหอย มึงมานี่อ๋อ ยอมรับชะตาแล้วสินะ ขอบคุณนะคะที่ยอมรับชะตาของตัวเองนะคะ งั้นมันก็ไปตายค่ะใครพับไม้ใส่กูใครรู้ไหมมึงไงคนที่พับไม้ใส่กูคือใครมึงมึงมึงใช่คนที่พับไม้ใส่กูไม่มีใครเลยนอกจากมึงมีมึงแล้วก็ใครอีกสักคนกูจำไม่ได้แต่อาจจะมีมึงใช่อาจจะมีมึงแค่คนเดียวแต่กูจำไม่ได้ใช่ไหมมีมึงมึงใช่หนึ่งในนั้นคือมึงมึงเคยพับไม้ใส่กูและอีกอย่างนะมึงเคยเอาข้าวหลามมาฟาดหน้ากูแล้วกูก็ไม่อยากกินด้วยกูไม่ซื้อกูไม่มีตังค์เข้าใจไหมเฮ้ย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 อวดสวยก่อนอวดสวยก่อนกูสวยมากกูสวยมากเห็นไหมกูสวยมากสวยกูสวยกูสวยมากจริงแฮมีกระจกด้วยสวยสวย
ก็อยากจะเดินไปถีบหน้าเธอและตะโกนถามเธอดังๆว่า มึงเป็น
กูมากไหมอีสัตว์เอ็มมา คุณพระมารยาทจ้า อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะมึงมาเซ็นเซอร์ทีหลังแบบนี้มึงไม่ต้องเซ็นเซอร์ก็ได้ค่ะหยาบทั้งคลิปเลยเนาะโอ้
มึงเห็นใจคนตัดต่อปะวะจริงตัดต่อมันก็มีใจนะเว้ยคนตัดต่อแม่งก็มีใจเหมือนกันนั่นแหละใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วยใช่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 
โอ้ใช่ ใช่ใช่ คนตัดต่อกับกูคนเดียวกันนั่นแหละ